ก็อยากอยู no, oh. eso, ่ดีกินดีไพ่ก็อยากมีเงินมีคำไพ่ก็อยากหัางอยากมีอยากสนุกสบายในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมึงจะนอนอ้อยๆแบบนี้บ่ได้มึงต้องหาวิธีแก้ไขโอ้ยการที่เขาเจ็บการที่เเป็นบ่มีไพ่อยากเก็บอยากเป็นบ่มีไพย อยากให้มันเกิดขึ้นกับตนเองในครอบครัวไพ่ก็อยากอยู่ดีกินดีไพ่ก็อยากมีเงินมีคำไพ่ก็อยากห้างอยากมีอยากสนุกสบายในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมึงจะนอนโอ,โอ้ยแบบนี้บ่ได้มึงต้องหาวิธีแก้ไขฉะนั้นถ้ามึงอยากดีก็มเม้งมึงต้องซื้อ,อยาที่แคด่ดกดีน้ำกูมึงซื้อมื้อนี้เมื่อหน้ามึงก็ซื้อนํากูคือเก้า ม่มยั้งกำลังตีห,หอกมองจบุซื้อน้องกูและ oh. บ่มยั้งกำลังตีดอกเพราะมึงจะดีแค่แมง oh. ถ้ามึงบ่ซื้อยาดีแค่เด็กดีไปไซ้ลูกหลานผู้ใดเป็นแบบนี้แน่มากินขนมหลายบย่มักสีเขียวแล้วมันจะในเ้เขียวดำเขียวเหลืองเขียวเป็นแมงมีกินปากเม้นปาาไปแบบนี้ผู้ใดเดอ้อมันอันตรายกินอย่างก็เจ็บกินอย่างก็ทรมาน ไปลืมนหมูกระบ,บุมีความมั่นใจไอหมูไอคู่พระเดชไปที่เป็นแบบนี้นะ่ะอย่าลืมเอาอยาเที่ยวเด็กดีของพุทธกับตาไปไซเดอใส่แล้วมันจะช่วยกับตับขับมีนปูนให้ได้เขี่ยวอข่าวขึ้นมันจะช่วยป้องกันแข่วแมงจะช่วยป้องกันแข้วพุให้ได้ลมหายใจหอมสดชื่นอย่าลืมเมอาไปไซเดอร์อยาเทียวเ,เด็กดีบอกเลยเขียวขาวงามเน่ยนอนผู้ใดสนใจคอมเมนต์ไปกองวิดีโอนี้เลยเดอ้อ